เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า เอาหาไม้เลี้ยวพี่ ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคน โอ้โหไอสัตว์หูแทบแตกบอกเสียงก่อน กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าเหมือนเดิมกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เออ มาเปลี่ยนเกมมั่งนะครับ หลังจากลองไอ้ทอกระโดกับชูการัตไปนะ อ่า มาเกมนี้ดูกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ เกมนี้ทีมงานผมแนะนำมานะครับ เกมน่าเล่นเลยทีเดียวคือโจรสลัด PP นะครับ หรือว่า Smuggler ใช่ไหมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ Smuggler Cove นะครับ อ่า ก็มาด้วยทุน หนึ่งพัน นะครับ จะเล่นแบบไหนวิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมา เขาก็จะมาแชร์มาแคปมาโชว์มาพูดคุยกันนั่นเอง ไม่รู้เล่นเกมอะไร เปิดกลุ่มอ่านกลุ่มดูก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะเกมมันแม่งมีเยอะมากเป็นพันๆหมื่นๆเกมเลย เราไม่รู้เลยเกมไหนมาไม่มาแตกไม่แตกนะครับเพื่อนๆ อ่า แต่หลักๆนะครับ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆ สามค่ายหลัก พี จี พี พี แล้วก็ joker นะครับ ก็แจ้งลักษณะนี้วันละเจ็ดรอบนะครับ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาเดิมพันเราเปิดไว้ก่อนนะ ไม่รู้มันคืออะไร เปิดไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวอ่านกดแป๊บหนึ่ง ตัวเขียวแพงสุด โอ้โหห้าตัวหกร้อยเลย โอ้ ก็ทั่วไป กี่ตัววะ สเก็ตสามอ๋อ Y ไม่ใช่ อันนี้ Y เออ แล้วก็มีประเภทเหรียญนะครับ signature เกมนี้น่าจะเป็น Y นะครับ Y แบบเยอะๆ เต็มกระดาน <coughs> มาเดี๋ยววิโจนมาแถวแรก ไปเริ่มที่ bet เจ็ดบาทห้าสิบก่อน Pirate of Caribbean ชัดๆ แจ็คสเปโร่ชัดๆ พวกมึง ดูเพลงดิ เดี๋ยวกูเบาเสียงแป๊บนึง มันดังเกินไปนะ <coughs> มีซื้อไหมไม่มีนะครับเพื่อนๆรอเข้าฟรีเอา ยังเงียบอยู่ แล้วก็นี่ไฮไลท์เกมนี้ครับ จะชี้แจงทางซ้ายมือไหมห้าตัวหกบาท อะไรเงี้ย จะเพิ่มเข้าไปสิบห้าตัวก็หกพัน ถือว่าแตกหนักอยู่นะถ้ามันจ่าย เออ โอ้ย เอ้ยทำไมไม่ค่อยจ่ายเลยวะ หายไปสองร้อยแล้ว เอาเฮ้ย โอ้โห ไม่จ่ายเลย โอ้ โอ้แม่งกูว่าเกินไปอะ ทำไมไม่จ่ายเลยวะ สิบกว่าหมุนเมื่อกี้ไม่มานี่มาแล้วสิบห้าบาทเดวิดโจน หรือว่ามันเกี่ยวกับเดิมพันวะไม่ค่อยจ่าย เพราะเดิมพันนั้นมีโอกาสที่จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นนะที่มันเขียนไว้ เออ อืมตัวเขียว ประเทศอะไรวะลืมดูมีฝรั่งเศสนะครับอังกฤษ แล้วก็อะไรโปรตุเกสสีเขียวโปรตุเกส นี่ไม่ค่อยจ่ายนะ โอ้โหจะสามร้อยแล้วแป๊บเดียว อืมเหรียญแปดบาทโอ้ขาดทุน โอ้ตัวนี้ส่งมีแล้วลองไปดูดิ เอาหกบาท ถ้าเราเปิดมันจะได้เหรียญเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราปิดอ่ะ ยังไงรอดูกันเออเล่นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆ อืมก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะหายไปสี่ร้อยแล้วไอสัตว์ มาลองหมุนดู โบนัสสองโอ้โหล่อไปล่อมา มาเข้าฟรีเฉยออกสุ่มหมุนเหรอ นี่กี่หมุนวะ สิบหมุนโอเคได้อยู่ ไม่เป็นไรเรามาลองเล่นนะครับเพื่อนๆ พอปิดหมุนไอเดิมพันนะครับเข้าฟรีเฉยเลย <coughs> เหรียญสามอันสามอันสิบบาท อืมในฟรีมาไหมอีกตัวนึง โอ้โหไม่มา ไม่มีคูณไม่มีห่าเลยเนาะ <laughs> เหรียญเอ้า ยังไง โอ้โหสี่ตัวยี่สิบ อือหือยังเบาอยู่นะ เบาจัดเลยเหลือสองหมุนแล้ว อืมแปดสิบสาม เอา เหรียญคือ วาย นะครับ อือหือดอกนี้ยังไง โอ้โหโบนัสวิน กว่าจะมาหนึ่งพันโอ้โห รอดตายกู ก่อนหน้านี้สี่สี่บาท โอ้โหได้เหรียญแถวสุดท้าย หลังจากปิดเดิมพันนะครับเพื่อนเข้าฟรีเลย โอ้โหก่อนหน้านี้คือเปิดไว้ไม่ไม่ไม่จ่ายไม่มีฮาเลยเลย มาลุยต่อ มาเป็นสิบสี่นะครับ โอ้โหได้ดอกสุดท้ายเมื่อกี้ก็ยังชั่วพันหนึ่ง โอ้ย เริ่มเงียบอีกแล้วพอขึ้นเบ็ด โอ้ย โอ้โห มีคูณสองด้วย แต่ไม่มีลายคำนวณ โอ้ว ฟรีรอบสอง <coughs> มากี่หมุน สิบห้า ยี่สิบได้ไหม โอ้โห สิบสอง ไม่เป็นไร ดีกว่ารอบแรก มา เพื่อนๆ เบ็ดสิบสี่รอบสอง เข้าฟรี รอบนี้ขอแจมๆหน่อยนะเพื่อน โอ้ย เหรียญมา เหรียญคือไว้ ยังไง ลงไหม ลงเบา ไม่เป็นไร ห้าตัวเจ็ดสิบ ร้อยสิบสี่ เออ รู้สึกว่ามาดีกว่าตอนแรกนะ กว่าเบ็ดสิบนะ อือหือ ลายนี้ โบนัส ยังไง คลิกเลยดีกว่า พันสี่ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ย อือหือ มาอีกแล้วเหรียญ โอ้โห รอบสอง รอบละพันสี่ โอ้โห สองรอบสามพันกว่า โอ้โห เอาเรื่องจริงๆ อือหือ มาอีกแล้ว เหลือห้าหมุน หกหมุน เหรียญอีกแล้ว โอ้โห ใจดีมาก เบสิบสี่ อือหือ สี่อัน ยี่สิบแปด ในเดวิดจอห์น สามหมุน โอ้โห เกือบได้ในฟรี ยังไงเพื่อน ลายนี้ ลงไหม ไม่มาได้สี่เหรียญ หมุนสุดท้าย อือหือ เรียบร้อย ไม่เป็นไร โอเค ถือว่ามันลองนะครับ โอ้โห รอบสองไปสิบสี่ สามพัน ถือว่าโอเคนะไปสิบสี่ ใจดีกว่ารอบที่แล้วนะ นี่วิ่งมาสี่พันหก โอเคเพื่อนเรามาเล่นเกมนี้เพราะว่าทีมงานแนะนำมานะ ทีมงานว่าแตกดีเลย เออ ก็เลยมาลองดูนะครับเท่ากับผมแบบ ลองเกมใหม่ๆไปในตัวด้วยนะ เพราะว่าเกมมันเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ ยู พี พี ยาวๆนะครับ เพื่อนๆ พี จี จะไม่ค่อยจับเท่าไหร่ ช่วงนี้แข็งเหี้ยๆเลยช่วงนี้นะครับ ก็โอ้โหวันนี้ ได้เทคนิคใหม่ด้วย ถ้าเราเปิดเดิมพันนะครับ ไม่ค่อยจ่าย คือว่ามันโอกาสที่ว่าได้เหรียญสูงขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าโอ้โหไม่มีรายคำนวณเลยหายไป ประมาณ สามสี่ร้อย แล้วก็พอปิดปุ๊บเข้าฟรีเฉยนะครับ เบสิกแต่จ่าย โอ้โห ถ้าไม่ได้ดอกสุดท้ายนี่ก็ สี่สิบสี่บาทกูจำได้แม่นเลย หลังจากนั้นเบสิบสี่เข้าฟรี โอ้โห แตกมันมาก เหรียญมาแม่ง เกือบทุกช็อตเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ กำไรประมาณ สามพันหกร้อย ถือว่าโอเคแล้วเรากลับมาลองนะครับเพื่อนๆ เออ ช่วงนี้ save ได้ก็ save นะครับ อ่า เอาเรื่อง <laughs> โอเคเพื่อนก็ฝากพวกมึงกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ